สวัสดีค่ะ ยกมือไหว้มือเดียวด้วยจ้ะเด้ออย่าว่าเสียมารยาทเนาะค่ะโอเคสองมือก็ได้จ้ะสวัสดีจ้าเพื่อนมาเด้อกินข้าวกันจ้ะตำลาวจ้ะก็ใส่หน่อไม้ตำแตงตำแครอทใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ขิงเนาะค่ะแล้วก็ใส่ปูอัดเด้อจ้ะเด้อเนี่ยปูอัดเนาะค่ะเป็นแผ่นเนาะค่ะอืมตำลาวตำลาวใส่น้ำปลาร้าจ้ะดูไข่ไข่สองใบ <laughs> ไข่ข่อยเอง <laughs> แล้วก็มีแตงโมหวานๆจ้า มันบ่แซ่บคือบ้านเราดอกจ้ะ มาเด้อจ้าเพื่อนข้าวสวยร้อนๆจ้ะ เอาไปอุ่นจ้ะหุงไว้เมื่อวานจ้ะก็เลยเอามาอุ่น ไข่ไข่นี่ ไข่ข่อยเองบ่แม่นไข่ใคร <laughs> ไข่ข่อยบ่แม่นไข่ไผแซ่บมาเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ผักวันนี้บ่มีบ่ได้ซื้อมาอุ้ยดังเกิน <laughs> มาเด้อจ้ะยิมเอ็มพี่วิไลน้องหอมน้องเยาพี่น้องแม่น้องไอดาน้องนัดทุกคนนะจ๊ะพี่น้องทุกคน เอฟ ซี เก่าไหมจ้ะแซ่บน้ำปลาร้าตำลาวจ้ะวันนี้ตำลาวปูอัดน้ำปลาร้านัวๆเผ็ดกำลังดีบ่เผ็ดหน่อยเผ็ดมากกำลังพอดีเรียกทุกคนนะจ๊ะเด้อกำลังหนึ่งปลาจ้ะตำลาวใส่ผักชีเลือดจ้ะผักชีจีนนะจ๊ะถ้ามีผักชีใบเลื่อยคือสิดีเนาะแซ่บตำลาวใส่มะเขือนำมะเขือสดบ่มีจะมีแต่มะเขือแช่คลิปข่อยจะตัดไปบ่เนาะบัดนี้มานั่งคลิปตัดไปปุ๊บเลย ปูอัดเขาจะคล้ายๆแครอทนะคะเลยมามองบ่เห็นเนาะ นี่ค่ะ เห็นมั้ยจ้ะ ปูอัด มะเขือเล็ก แซ่บๆ กินได้สามสี่คน มีข้าวก็เลยไม่ต้มมาไอ้ต้มขนมจีนเนาะค่ะ แก้เผ็ด แซ่บพี่น้อง ตำลาวน้ำปลาร้าแซ่บๆไข่สองใบไข่ไข่ ไข่หอยเอง <laughs> เราวันหลังจะแกงหน่อไม้เนาะค่ะ แกงเผ็ดหน่อไม้กะทิใส่ไก่เนาะค่ะ หรือปลาคอยดูก่อน ปลาแซลมอนเนาะ มือล้างเลยเด้อ ไข่ต้ม นานโพด ไม่เป็นยางมะตูม ขออภัย เปิดหน้าต่างไว้อีกฝั่งห้องนั่งเล่นเนาะค่ะก็เลยดัง อากาศเย็น หนาวแล้วเพื่อนๆเอ้ยดูแลสุขภาพด้วยเด้อจ้ะเด้อเดือนตุลาละ ยังไม่ได้ยกผักยกอะไรเข้าบ้านเลยจ้ะบางวันก็ ยกเข้าวันไหนมันหนาวๆกลางคืนเนาะค่ะยกเข้าจ้ะต้นแคจักกี่รอดบ่บุจ้ะต้นแคซื้อมาจากสวนพิทิพย์เบเยียมนะคะ มามาเพื่อนแมวลืมไป บ่ลืมเด้อจ้ะเด้อแต่ว่า ช่วงนี้บ่ได้ไปหาใครเยี่ยมเยียมใครก็อย่าว่าเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าทำงานจ้ะ คลิปกับของก็บ่ได้เอาลงบ่ได้ทำจ้ะ มันนี่เลยขอพักผ่อน ช่วงตุลาพฤศจิกางานเยอะ ธันวานี่ ช่วงคริสต์มาสอ่าช็อกโกแลตช็อกโกแลตเดี๋ยวเนาะเข้าซื้อกัน งานมันงานผู้ชาย ถ้าใครไม่มีใจอดทนทำบ่ได้จ้ะ ในที่คนด้วย ในที่งานด้วย เรารู้ว่าใครไม่ชอบเราเราก็เจียมตัวนะคะเราก็ไม่เข้าใกล้ เรามีหน้าที่ของเราทำงานอย่างเดียว เพื่อนทุกคนเจอจ้ะ เจอทุกๆคนเลยค่ะเพราะว่าคนต่างชาติเขาไม่ชอบคนบ้านเราเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะจะเด้อเพื่อน แซ่บอีหลี นานๆกินแซ่บ <laughs> อยากกินปลาทูอยากกินลูกชิ้นเนาะค่ะลูกชิ้นปลา แต่ว่าก็หนทางก็ไปยากลำบาก ของไทยซื้อมาแล้วก็ต้องนับถุงค่ะพวกพริกพวกกระชายใบมะกรูดตะไคร้ โอเค thank you for watching นะคะ ไงก็เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะจ๊ะคลิปนี้ก็ขอกิน เอ่อแล้วก็จะทำความสะอาดแล้วก็จะพักผ่อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็ที่ค่อยๆไล่ดูให้เพื่อนๆทีละคนสองคนเนาะค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวไทยไลฟ์สไตล์ด้วยค่ะเด้อขอให้ทุกคนมีความสุขทั้งเมืองไทยกับปลอดภัยเรื่องพายุน้ำโควิดทุกอย่างเนาะค่ะไม่ว่าอยู่ที่ไหนเนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะไปแล้วจ้ะ